สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง นี่ยามสวยๆเนาะ เข้ามา
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ ออกไป
แปลงหัวบ้านอยู่พี่น้องนี่
เข้ามาแปลงหัวพี่น้อง อยู่บ้าน หัว หมองมันล่มหมองนั่นนะก็ สิเข้ามาแปลง แปลงยันงัวกล้วยเขาพี่น้องมาลูกหลานมา สวัสดีครับนะแม่ มาไว้คนหล่อ สวัสดีครับด้วยค่ะ มาห้ามคนเก่ง เพิ่งแม่ใส่ไหหมอน
ได้
โดย
ไปไป
สวัสดี สวัสดี
หยิบ
อีลุงแล้วงานแล้วบ่จังบ่ได้ไปเห็นงาน เออ แต่ดีวันแล้วแหละ
เนี่ยไม่ได้สู้อัน ลุงเลื่อนกับอันเขาบ้านกลมออกไป
น้ำปลาจัง
นี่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  ให้พองมางัดตะปูเอาให้แม่ก่อนแม่จังสิแปลงได้
แพมเพิร์ดภายเนาะอันนี้อยู่ในต้นไม้นะเนาะ
ยำอยากกิ
ยา
น อยากกินยำ อยาก
มึงน้องเสือที่ให้ลูกกับอีคู่มาน้ำมันเลย
กิน ทักไก่กลม
จุดไผ่ถิ่ม
เฮ้ย ได้ ได้ได้ ได้ได้
มันบ่ทันได้สุกลูกมันหากะเป็น
ให้
ท่านน้องแม่งาต่ำมันน่ะ แป้งหัวงา
มันแดดนะลูกมาอยู่ห่มพี่มา <coughs> น่าเอ้ย มันอยู่ห่มพี่มาไว้ แม่พาไปเล่นนะอีเขียวมา ไปบ่
อ่า
ให้พอเห็ดใกล้มาดำ อยู่มันก็บ่ได้ซอยดอก
เราเดี๋ยว
มีแต่บักไก่แหละสิซอย โอ้
ไป
มาเด้อ
ไปอาม่า เดิน
หนังจะนี่
มากับด้วย
<laughs>
น่าน่าเด้ขอนตัวก็มีอยู่ เออที่ตอบดิ
มีแล้วบอกเขานะแม่
ต้องเดินไหนวง
ถูกมันเล่าอยู่กับน้ำ
ได้
โอ้ยมึงมึงตอกตัวหนึ่งมึงไปมึงไปมาอีกก็ด้วยนะที่ไปทางลัด มึงถูกตอก
ไปแล้ว
ยังไงมาตอกตะปู
<coughs> ออกมาออกมาอย่าไปวนอีพ่อนะ
เอา เอาดับตูจี
บ่แม่พาไปเล่นในเคี้ยวปะ
เอาดับตู
บ่ต้องไปดอก
บู
เอาไปเอาเพื่อตะปูโตก็มีอยู่
มันอยากเปลี่ยนข้อนนะเฮ้ย
มันหนักตัวนี้นะ
ป้าป้าพาแม่พาไปเล่นเฮือนในเคี้ยวปะ อย่าสออีพ่อซะอย่านั่งตากแดดนำพี่มาเล่นพี่
ไป
เออเอามาพี่เอามาเล่นพี่
เอาแล้ว
เออ ระวังมันตอกมือเจ้าของ
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เอาเร็ว
เอาไว้เดี๋ยวมาพังตะปูเห็นหัวบ่นะ ซอยเห็นหัวดินะ
นี่ผู้ซอย
โอ้ย
นี่นะนี่ผู้ซอยนะ
มันเอาไปยังอีกแหละ
<laughs> หมู
ลาวได้เดือน
สวนได้ลุง เออจะจ้างบ่
บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่หยังเลย
เออเท่าไรอะน่ะ
ไปเลยที่อย่างเดียว มันง่ายแต่ว่า
จ้างไผ <laughs> เขามันขึ้นมาสวยแท้
เอาเลยบอกเลยน่ะ
ไป เยี่ยม
อยู่วัด ฮะ ตาอยู่วัด
แล้วไปจะเอาไปที่หมู่
โม่ยังบ่ได้ไปโม่ ไปปั๊บหนาซะก่อนไปปั๊บหน้าเจ้ารถเข็นไปซะก่อน
ตามจริงเลย แต่ให้มันแก่รถอันนั้นไปรถเข็น
จงอยู่
เราอยู่เรื่อย
กระบะปูนเจ้าพ่อเด้อไปไหวพ่อ
บอกว่าจะเอาหายบ่ลุง
ของตะกลมเด้
ไปเร็ว
สองพันของเขา
เขาบ่มีบ่
จังแล้วบ่มีบ่
ระวังน้ำบ่อหน้าได้
เอาไปโลดไปนี่ก็เอาไป
สูบแล้วแม่โหลดหน้านี่ฟังสูบไปอยู่นี่
ไม่ไหว
อย่าไปมือนะ
โอ้ยซ่อนกันละอ่อนแน่ๆอยู่
เอาไปโลด
จังหวัดไส
เอาขึ้นบัดนี้เอา
เมื่อไรว่าก็จังว่าโหดู
วัดนี่ดิ ไหวโลดเฮาคือกันเนาะ
อยู่ใส่
กินยังไงร้อย
อยู่ใส่
กินยัง
รถสามคัน
กินมี
มันลุงว่างก็มีบ่รถเข็น
นี่ตอนวางนี่
นี่นะลุงว่างไปเฮือนซะก่อนสิเจ้ากระบะเอายังอยู่หั่น
เอาจ้า
เอาไปไปไหวพ่อกับโม่มันจัง
ไปยังกับว่า
โอ้ยกูอยากมาฟัง
เอาโม่ไปมันเอาไปแต่แต่โม่อย่างเดียว
ได้
กระบะไปเทแล้วตักเอาบ่
นี่ได้กัน
เท่ใส่ล้อเลยแหละเนาะ
เทจะรออยู่
บ่ได้ใส่ล้อ
เอาแม่เพิ่นสิให้อย่าเฮ็ด
เอาไว้ไว้รถมาแล้วนะ
โหลด โหลดเด้อลูกเด้อ
นี่แล้วเนี่ยแต่พอดีแล้วเข้าไป
เสือบ่อันน่ะ
เกียกเกียกน้ำบ่ เกียกกับมาแล้วพ่อ
เย้ เอ้ย
บ่แล้วไปเทพื้นไผ
ร้าน
เทพื้น
ไปร้านนั่น
เด้งาน
ร้านพวกเราก็ม้วน
โอ้ยังบ่แล้ว
นะ
งานต่อเลยเลยเนาะ
ว่ายังงานเทพื้นเขาก่อเองเลยได้
อู้
เขาก่อแล้วสาบแล้วเลยได้
แล้วแล้วเหลือแต่เทคือ
ลองยืดได้
ไปบ่ครับ
แซ่บยังนี่นะ
ไปบ่
บ่แซ่บยัง
บ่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 ได้ไปน้ำดอกไปโลด
มื้อนี้ถือว่าพักงานบ่หรือสิพากันออกงาน
จังว่าเขาว่าเขาสิ
ส่งกูประกาศกดมันก็ได้ดีนะกูสอนสอง
เด้รถ รถไถก็ออกมาเลยเด้อ
ส่งกูขาด
น้อยออกแม่
ดีนะกูสอนตกสองตัว
อ้าวบ่สอนกับไผสิเอาไปได้เนาะ
โอ้ยขาดขาดโคตรแรงคนกูหัก สอนสองตัวซื้อ
โหลดมาเด้อ
แม่แม่มันก็ลอกกันสิตีกันเมื่อคืนนี่
ได้บรรณาจารย์นะ
อยู่เอิกใส่กันถือท่าถือท่า
บรรณาจารย์นะ
เออ
บ่
ดำเห็ดแล้วดำ
เออเอาไปกับหงลูกไปกับหงลูก
พี่มาเล่นโฮมพี่บัดนี้ลูก
งูไม่น่า
เอาหมูมาเลี้ยงอีกแล้วบ่
หมูแดงวะนะหมูสีแดง ดังนั้นก็ถูกมือเป๊ะ หาย
ต่อนะลูกเลือกเอา
ห้ามดูแล้ว
คุณลูก
เออน้องนะร้อย
อ้าว ไปว่าสิเจ้าคือบ่ฮอดเฮาเอ้ย
นั่นไง
โหลดเด้อล่ะเด้อโหลดเด้ออย่าลูกมาเด้อนี่
แค่เขาเล่นอยู่วางในในในหน้านะ
ผู้ร้อยผู้บ้านน้องก็เล่นผู้หิวเอาคู่นะมันบ่ได้แล้วได้คู่นะ
เออเขาเล่นอยู่นั่นแหละ มึงอย่าเฝ้าผ้าเบิดเด้อใช่แล้วมาใส่ ประตูมาหน่อยเด้อ
ดูดู ออกมาบน บนอยู่ไหน
มาแปลงหัวพี่น้อง ในบ้านเนาะ
มายืมค้อนอีกนะเฮ้ย
เอาเอาคอนไปให้แม่ดำไหมไหม เอาคอนไปให้แม่ดำ บ่ฉันกระดำมันมาเฮือนมา
<coughs> แม่เฒ่าเอ้ยเฮาลากมากล้วยเลยเด้อ <laughs> พ่อเฒ่าเอ้ยเฮาลากมากล้วยเลยเด้อ
ได้อยู่ครัวได้นี่
เดี๋ยวพ่อเฒ่าน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
นี่ต่อเต้นเอาไข่ ไข่ไข่
<laughs> ว่ากินหน่วยหนึ่งก็สิอิ่มมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เฮ้ยตัวไปหายังเฮ้ย
ไปไหน
เออ
พ่อใหญ่ชอบมึงเด้อก็มันมาข่าวแล้วตัดขาไว้เฮาโลกบาดนี้ ง่วงแล้ว